เมื่อหลายห้อยปีในอดีตที่ผ่านมาอยู่ในป่าลึกติดกับสายแดนเมืองอินทเกตนครยังมีนางพญาง,งูจงอางนางหนึ่งที่มีความไฟฝันอยากเป็นมนมษย์จึงได้นั่งบำเพ็ญภาวนามาเป็นเวลากว่า1,000ปีด้วยความเพียรและจิตอันตั้งมัน่นในที่สุดนางงูจงอ่างก็สมหวังนางมีพลังอำนาจฤทธิดเดชเหนือกว่างูทั่วไป จนทือขนาดน้ำว่าเป็นนางพยางูจงอ่างและอาศัยอยู่ในถ้ำพยางูพร้อมด้วยบริวารเป็นจํานวนหลวงลาย มื่อนี้ช่องยูนิชแนลจะพาทุกคนไปหูจักกับตำนานความฮักของนางพญางูพันปีแต่ก่อนจะไปชมสาราดีๆฝากทุกคนช่วยกดไลค์และกดติดตามช่องยูนิชแนลด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการฮิดคลิปต่อไปและคลิปนี้ขอไลค์จากทานผู้ชมเพียง99ไลค์มาเฉ่าพร้อมกันแล้วเอาไปหูจักกับตำนานฮักของนางพญางูพันปีกันเลยด้วยฤทธิเดชจากการนางบำเพ็ญเป็นเวลา1,000ปีนางพญางู จ,จึงสามารถจำแรงแปลงกายเป็นอย่างกไดและสามารถเนรมิตสิ่งต่างๆได้ตามความต้องการที่สำคัญนางสามารถสูตรมนสะกดจิตเฮ็ดให้ผู้อื่นทำตามคำสั่งของตัวเองไดอีกด้วยอยู่มามือหนึ่งเมืองอินท a k e e นครได้มีกองทัพจากเมืองอื่นเข้ามาโจมตีฮกฮานหวังจะเอาเป็นหัวเมืองขึ้นเพราะว่าเมืองอินท a เ e e นครเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์และกว้าง หญ่ไพศาลเจ้าทรายสยาวงศ์เป็นโอรสคนเดียวของเจ้าอินทวงศ์ผู้คองนครแห่งนี้ได้นำกำลังทหารออกจากเมืองเพื่อไปเฮ็ดซึกกับศัตรูอยู่ที่สายแดนขอบเขตซานเมืองเจ้าทรายสยวงศ์ได้ต่อสู้กับศัตรูเป็นเวลาหลายวันหลายคืนจนในที่สุดก็สามารถขับไล่ศัตรูออกจากดินแดนของตนเองได้ถึงจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ เจ้าไซโากได้ฮับบาดเจ็บจนนอนจมอยู่ของเลือดและในเวลาเดียวกันนั้นนางพยงูจงอ่างโกได้มาพบไซแล้วนำหางของเจ้าไซาไปหักษาอยู่ภายในถ้ำของตนเองเป็นเวลา3วันเจ้าไซโกฟื้นคิงและหูซึกโตขึ้นมาและพบว่ามีนางสาวงามคนหนึ่ง นางเฝ้าเล่าอยู่ด้วยความประลาดใจเจ้าชายจึงถามนางว่าเจ้าแม่นไัยจึงสามารถช่วยชีวิตเจ้าชายไว้ได้และนางพญาง,งูก็ได้ตอบเพียงว่านางมีซื่อว่าอัญญาวดีเป็นลูกสาวสาวป่าที่อาศัยอยู่ในป่าบริเวณแห่งนี้ด้วยความงดงามของนางพญาง,งูจึงเฮ็ตให้เจ้าชายหลงรักและตัดสินใจอยู่กินกับนางภายในถ้ำแห่งนี้ เป็นเวลาดุนเติบและสุดท้ายเจ้าทาโก็พานางพยังูกลับเข้าไปในเมืองและให้สัญญาวา่าจะขอดูเลและหักแต่นางเพียงผู้เดียวอัญยาวดีได้ตัดสินใจอยู่ที่อินทเกตนครโดยทีโบงงเลยวา่าเจ้าายมีคูมันอยู่แล้วนั่นก็คือนางคำญาติฟ้าจาก กันตะศีลานครน,นั่นเองการมาของอัญญาวดีเธอนี้สร้างความโผพอใจให้เกเทาอินทวงศ์ผู้เป็นบิดาเพราะว่าผู้เป็นบิดาต้องการให้เจ้าไซาได้อภิเศกกับนางคำญาติฟ้าจากกันตะศีลานครเพื่อให้สองเมืองหลอมรวม,มเป็นอันเดียวกัน ผ่านการดำรงชีวิตอยู่ในอินทเกตนครอัญญาวดีต้องพบกับความทุกข์ใจย้อนจับได้ว่าเจ้าชายไปแอบหักกับสาวสนมนางหนึ่งที่มีนามว่ามณีวันจึงเฮตให้นางดำรงชีวิตด้วยความ ทุกทรมานบางวันโกกายห้างเป็นพยาง,งูเลื้อยคานตามสวนดอกไม้อันเป็นเหตุให้นางคำญาติฟ้ามาพบพอ่อไซแล้วนำไปรายงานตัวเจ้าอินทวงศ์จนในที่สุดโก็เฮตให้ทุกคนได้หูวว่านางอัญยาวดีเป็นนางพยาง,งูจงอางจำแรงแปลงกายมาเป็นมนุษย์เพื่อมาอยู่กินกับเจ้าไาไสยวงศ์นั้นแมนเฮตให้เจ้าอินทวงศ์ ผู้เป็นบิดาของเจ้าไซย,ยยวงศ์โบพอใจเขาอีกเื่มจึงหาวิธีรอจับนางอัญญาวดีแล้วเอาซ้อยคอวิเศษคองไสเพื่อให้นางอัญญาวดีกายหางเป็นงูงและจูดไฟเผาอัญญาวดีห้องให้ด้วยความเจ็บปวดและหลุดพ้นออกจากกองไฟได้ เราได้ไล่ฆ่าผู้คนภายในเมืองและลบหนีเข้าไปในถ้ำและในที่สุดกองทัพของเท้าอินทวงศ์ที่นำโดยหมอผีก็ได้นำนางมาฮอดในถ้ำแห่งนี้และทำพิธีด้วยการไซลูกแก้ววิเศษสะกดให้นางพยาง,งูเข้าไปอยู่ในหูปันแล้วสาบแช่งให้นางอัญญาวดีอยู่ในหูปันเป็นเวลากว่าห้าหอยปี ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ที่ช่องยูนี c ชาน n e ลโดยการกดปุ่มติดตามและกดปุ่มสั่นกระดิ่งไว้นำเด้อเพื่อจะบุพการ์คลิปใหม่ๆใ,ในทุกอาทิตย์ขอขอบใจ